NBI Nation-Building Institute
ได้รับเชิญให้มาเป็นตัวแทนของผู้นำการประกอบการนักศึกษาในผู้นำการประกอบการ Wellness ประการสร้างชาติรุ่นที่ 4 ถึงความประทับใจในจุดนี้ ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งนะครับผมมีเวลา 5 นาทีในการนำเสนอความประทับใจในจุดนั้น และผมก็ขึ้นมา ผมเชื่อว่าพี่ๆที่เคยฟังมันอยู่ท่านจำไม่ได้หรอกครับว่าผมเคยพูดอะไรไว้ นะครับแต่ผมจะพูดตรงนั้นอีกครั้งบวกกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความประทับใจของคนเราจะไม่เกิดเมื่อท่านมาเรียนในทันทีแต่ท่านต้องทวนประวัติศาสตร์ว่าผมเนี่ยได้มาหลักสูตรจุดนี้จากการหยิบยื่นของโอกาสนะครับของผู้ที่ศึกษามาก่อนรุ่นที่ 3 ในกลุ่มประเทศฮังการีเพียงแต่ว่าผมเป็นคนที่เปิดใจได้รับโอกาสในจุดนั้นผมมาที่นี่ครั้งแรกในฐานะของแขกผู้มีเกียรติที่มารับฟังในวันที่ 20 เมษายน 2565 1 สัปดาห์หลังวันสงกรานต์ผมยังจำไม่ลืมนะครับ ผมอยากรู้ว่าอะไรคือการประกอบการ Wellness เพื่อการสร้างชาติเพราะมันสับสนไปหมดหนึ่งก็สร้างชาติหนึ่งก็ผู้ประกอบการด้านหนึ่งก็ Wellness ผมก็มานั่งฟังในวันนั้นอาจารย์แดนก็เป็นวิทยากรนะครับแต่ว่าเหมือนวันนี้เป๊ะเลยคือท่านไม่มีเสียง นะครับ ผมก็เลยฟังจากวิดีโอของท่านตรงจุดนั้นผมก็กลับไปรู้ไหมครับว่าตลอด3 ชั่วโมงที่ผมอยู่ตรงจุดนั้นผมเคยเรียนทุกท่านแล้วว่า ผมจบไปโดยไม่วันนั้นผมกลับบ้านไปโดยไม่ได้เรื่อง wellness เลย ไม่ได้เลยนะครับแต่ผมได้คน3คนกลับบ้าน นะครับนั่นคือหลักสูตรที่สร้างให้คนเราเป็นคนดี คนเก่งและคนกล้าระหว่างทาง ที่ผมกลับบ้านผมนึกในใจเนี่ย3คนเนี่ยมันคือผมนะชัดๆเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นผมไม่มาเนี่ยคงไม่ได้นะครับผมก็ต้องสมัครหลักสูตรตรงจุดนี้มาและรู้ไหมครับสิ่งหนึ่งที่ผมมีความประทับใจ และผมว่าเชื่อพี่ๆทุกคนก็คงประทับใจก็คือท่านกลายเป็นบุคคลที่เป็น VVIP ตั้งแต่วันแรกที่ท่านย่างก้าวเข้ามาในที่นี้ ท่านไม่ใช่คนแปลกหน้าพี่ๆทุกคนที่ต้อนรับท่านนะที่ลงทะเบียนเนี่ยไม่นะครับปฏิบัติต่อท่านด้วยความสม่ำเสมอเรียกท่านเป็นพี่นะครับแล้วก็มีความสนิทคุ้นเคยทั้งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย รู้ไหมครับตลอด6 เดือน 7 เดือนตรงจุดนั้นน่ะ มันเป็นความสม่ำเสมอที่เราได้เห็นมาตลอดจนถึงณวันนี้รู้ไหมครับว่า มันมีคำกล่าวอยู่อันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าในบรรดาคุณสมบัติทั้งหมดของมนุษย์เนี่ย ความสม่ำเสมอคือคุณสมบัติที่หาได้ยากยิ่งที่สุด นะครับแต่เรากลับพบสิ่งเหล่านี้ณที่นี่คุณลองคิดดูแล้วกันว่าการที่คุณคนหนึ่งนะครับรู้ไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเรานั่งฟังรับรางวัลอยู่เห็นไหมครับว่าไม่ระยะทางไม่ใช่ปัญหานะครับบางคนมาถึงจากเกาหลียังมาเรียนเลยอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นมันบ่งบอกให้เห็นว่าที่นี่ต้องมีเสน่ห์แล้วแหละพอผมเข้ามาเรียนไปปั๊บใช่ไหมครับผมก็พบได้กับความหลากหลายมากที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้สอนเรื่อง wellness กับเราอย่างเดียวนี่นา เขาสอนหลายสิ่งหลายอย่างเพราะมันเป็นการบูรณาการต่างๆใช่ไหมครับถ้าท่านไปเรียนหลักสูตรต่างๆถามผู้นำคืออะไร สารพัดที่เขาจะบรรยายแต่ที่นี่เขาจะแบ่งขอบเขตตรงนี้ออกมาเป็นภาวะการนำ ภาวะการบริหารนะครับและต้องรองรับด้วยภาวะของความมีคุณธรรม นะครับเพราะฉะนั้น ท่านจะได้สังเกตเห็นว่าคุณธรรมตรงจุดนี้แหละมันจึงเป็นที่มาของคำว่าคนเก่งนะครับปัจฉิมกถาที่เราได้ยินไปตรงจุดนั้นเห็นไหมครับเพราะเราคือชุมชนของอารยชน นะ เพราะหลักสูตรนี้ท่านจะเห็นได้ว่าพอท่านเข้ามาเรียนจุดนั้นไปใช่ไหมครับท่านจะพบว่าโลกของท่านที่เคยอยู่อ่ะมันเล็กมากเลยอ่ะ มันเล็กมากๆเลยวันนี้เรามาที่นี่เรามีทั้งรัฐกิจประชากิจแล้วก็ธุรกิจท่านรู้ไหมครับว่าวันแรกที่มานั่นเลยแล้วมีรุ่นพี่มาต้อนรับเนี่ย ผมคุยกับใครมากที่สุด ผมคุยกับ หมอหนุ่มครับ เพราะว่าท่านเป็นสัตวแพทย์และผมเป็นเภสัชกร มันเป็นสายอาชีพคล้ายๆกันพูดกันก็รู้เรื่องเข้าใจไหมครับแต่ผมอยากจะบอกครับว่าถ้าท่านไม่เอาตัวออกมาจากที่ที่ท่านอยู่วันนี้ท่านจะได้พบกับนวัตกรมือหนึ่งของเมืองไทยไหม นะครับเขาไม่ใช่แค่เป็นสัตวแพทย์เขาเป็นนวัตกรที่บอกกับเราว่าทำน้อยได้มาก ถูกไหมแล้วก็ภาพที่เขาเสนอมายังจำได้เลยว่าท่านจะข้ามหุบเหวได้ยังไงณวันนี้ไม่ต้องพูดนวัตกรรมแล้วพูดเรื่อง wellness เป็นสำคัญเห็นไหม จากตรงจุดนี้ทำให้เราเห็นต่างๆมามากมายแล้วก็มานั่งคิดดูว่าโอกาสเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าท่านไม่พาตัวเองออกมาจากโลกที่ท่านเคยอยู่โลกที่ท่านอยู่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับดีแต่ตัวท่านน่ะต้องเปิดโอกาสให้ท่านได้พบเห็นอะไรหลายอย่างมากมายถ้าท่านไม่มาเรียนจุดนี้ท่านจะรู้จักคำว่าเทพบุตรใจงามไหม ท่านต้องยอมรับใช่ไหมครับว่าเกิดขึ้นยังไงนะครับสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ต่างมากมายว่าใช่คุณดูถึงความเสียสละของคนเราเรื่องนี้สำคัญมาก พอถึงเวลาเรามาเรียน wellness ไหมเราก็จะแปลความก่อนว่าเขาบอกหลักสูตรผู้นำการประกอบการ wellness เพื่อการสร้างชาติ เราเอาคำเหล่านี้มาแยกจะพบว่าถ้างั้น wellness ไม่ใช่เป้าหมาย wellness เป็นที่ที่เขาจับคนดีๆมาอยู่รวมกันเพื่อเป้าหมายที่สูงกว่านั่นคือคำว่าการสร้างคนเพื่อการสร้างชาติ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยถูกต้องเลยเพราะว่ามันเป็นจริตของคุณ คุณอยากสร้างคนเพื่อการสร้างชาตินะครับเราก็มานั่งดูอ๋อแสดงว่าจริงๆแล้วเรามาที่นี่เพื่อใช้อันนี้เป็นยานพาหนะถูกไหมครับเพราะว่าถ้าท่านเคยอ่านหนังสือที่จะพบว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยกล่าวเอาไว้ว่า ชีวิตที่ดำรงอยู่เพื่อผู้อื่นน่ะคือชีวิตที่มีคุณค่า นะครับเพราะฉะนั้นไม่เคยมีความสำเร็จใดในโลกนี้ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้โดยไม่เคยเสียสละตนเอง เพราะฉะนั้นท่านมาตรงจุดนี้นะครับด้วยเป้าหมายที่สูงส่งคือสร้างชาติสร้างชุมชนตรงนี้เกิดขึ้นผมอยากจะบอกเลยว่าลองดูสิครับว่าถ้าสิ่งเหล่านี้มันถูกจริตกับเราโอกาสนี้ที่มีคนหยิบยื่นให้จะเป็นรุ่น4รุ่น5รุ่นต่างๆมามากมายเชื่อผมเถอะครับท่านอำนวยพูดถูกวันนี้ฮังการีเป็นมหาอำนาจเชื่อผมแต่รุ่น5จะยิ่งใหญ่กว่านี้อีก แต่ก็นึกในใจว่าขอให้เป็นฮังการีกันแล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นความประทับใจนะครับว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสพาตัวเองออกมาพบปะผู้คนนะครับพบปะหลายๆคนที่เป็นคนดีในชีวิตคนเราครั้งหนึ่ง นะครับเขาบอกว่าให้คุณนะระมัดระวังนะครับคุณจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน5คนที่คุณคบหาสมาคมอยู่เป็นประจำ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคบหาสมาคมยิ่งกว่า5คนแต่เป็นคนดีๆทั้งหมดเลยเป็นไปไม่ได้ที่ชีวิตคุณจะตกต่ำและจากวันนี้ทุกคนที่อยู่โครงการนี้หรือทุกโครงการของสถาบันการสร้างชาติท่านจะมีแต่ชีวิตที่เจริญก้าวหน้าและรุ่งเรืองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกขอกราบขอบพระคุณนะครับว่าหลักสูตรนี้ได้ทำให้ผมได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นและเราก็มีความมุ่งมั่นว่าวันนี้เราจะพาอีกหลายๆท่านมาเป็นชุมชนอารยชนกันครับขอบคุณครับ